ดีแม็กดัดแหนบจะเอา2นิ้วสอดจัดให้ฟังช่างเตือนนะ เอา2นิ้วสอดมันเตี้ยเลยนะคะ ขับยากนะคะ ลูกค้าแจ้งแล้วนะ เตือนแล้วนะนี่ดูช่างก็ทำไม้ทำมือ มันเหลือแค่นี้เองนะ เอา3ไหมเปิดนี่ลูกค้าบอกว่าขอลอง อ้าวอยากลองอยากได้ก็จัดให้จ้าไม่ใช่ปัญหา ลูกค้าบอกว่าขอลองก่อนถ้าเกิดไม่ไหวเดี๋ยวค่อยมาเอาขึ้นอ่ะโอเค คุยกันเรียบร้อยก็ลุยกลางสายฝนกันไปเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะลูกค้าอยากลองก็จัดเนี่ย2นิ้ว2นิ้วจริงๆ คุณขาโอ้ยตายแล้วไปเริ่มงานกันเลยขึ้นแม่แรงค่ะ เหมือนเดิมจ้าวันนี้โทรศัพท์อยู่ในร่มเนาะเพราะฝนมันตก ก็ต้องเอาเข้าในร้านเอา ก็จะเห็นภาพเป็นมุมเดียวเนาะเดี๋ยวจะพยายามเปลี่ยนมุมให้หลายๆมุมนะคะช่างนางก็ทำการถอดแหนบออกมาเลยจ้า ช่างอยู่ฝั่งนี้ส่วนต่ายกันโน่นเลยจ้า ตากฝนอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันเนาะคนละฝั่งเนาะโอเค ช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังเอาแหนบออกมาแล้ว ไปจ้ามาค่ะยกเข้าไปค่ะเอาต่ายก็ตามตูดกันมาเรื่อยๆเลยจะเปียกไปด้วยกันโอเค เสร็จแล้วมาเอาแหนบบรรทุกออกค่ะ เพื่อจะได้ทำการดัดแหนบตับหลักลงจ้าเอาขึ้นไปกดเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะโอเคเอาช่างทำงานให้ไวค่ะ ลูกค้ารออยู่ฝนก็ตกด้วย2นิ้วสอดไม่ใช่ปัญหาถ้ารับได้ก็ทำให้ได้ค่ะ พอเราเตือนลูกค้าไปแล้วเนาะโอเค ได้หรือยังจ้าโอเค เอาใหม่จ้า ขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงลงมา เลิศค่ะ ไปค่ะ ยกไปค่ะ ลงค่ะ วัดจ้า ไม่ได้ขึ้นใหม่ค่ะ ได้หรือยังช่าง โอ้ย ได้หรือยังคะ เป๊ะไม่ได้จะเอาขึ้นไปใหม่ค่ะ ลงมาค่ะ ช่างวัดสองข้างเท่ากันเรียบร้อยประกอบใส่แหนบบรรทุกลงไปเลยโอเคค่ะวัดต่อเพื่อความแม่นยำโอเค ติดไฟแป๊บนึงใกล้มืดแล้วมาจะแบกมาค่ะ เอาแหนบมาใส่ที่รถเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห คลิปมันเร็วมากพากไม่ทัน แล้วก็ลูกค้านี้ลูกค้าก็ใส่ แก้ล้อเดินหน้าแก้เพลายันด้วยนะจ๊ะ โอเคขันน็อตหน้าหลังเรียบร้อยแล้วใส่แป้นไปเลยค่ะ เอาโทรศัพท์เข้าร่มนี่ฝนหยุดตกแล้วปล่อยๆนิดหน่อยก็เลยเอาโทรศัพท์เข้ามาในร่มเนาะ ไม่ใช่สิเอาไว้ข้างนอกแป๊บนึงแล้วก็เอาเข้ามาในร่มมาฝนลงจะลงเม็ดอีกแล้วค่ะทุกคนอัดให้แน่นเสร็จแล้วใส่โช้คเข้าไปเลยค่ะโช้คลูกค้ายังเป็นโช้คเดิมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนจ้ะโอเค เสร็จแล้วใส่ล้อไปเลยค่ะ เอาอัดให้เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นทรงรถแล้วจ้ะคุณขาโอเค อันนี้ลูกค้าให้ทำอะไรนะค้ำท้ายให้นิดหน่อยเพราะมันหลวมก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ2นิ้วสอดประมาณนี้เลยอ้าวอ่ะเอาให้สะใจกันไปเลยค่ะคุณขานี่2นิ้วสอดช่างจริงๆค่ะคุณขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวัดปอนเตรียมตัวส่งงานได้ลูกค้าชอบใจมากเลยขอให้สนุกกับการขับรถนะคะ